ข้อคือเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่รูปเศษส่วน อ่ะเดี๋ยวพี่จะจดให้น้องนะทศนิยมซ้ำนะครับ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วน น้องๆครับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนเนี่ย มันมีสองวิธีใหญ่ๆน้องจำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งสองวิธี วิธีแรกครับ คือวิธีแบบที่ขอตั้งชื่อมันว่าวิธีแบบยาวๆคือการแสดงวิธีธรรม โดยนักคณิตศาสตร์รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาหาวิธีการทำมาให้เราศึกษา วิธีแรกคือวิธีแบบยาวๆทำไมต้องเรียนวิธีแบบยาวๆเมื่อเรามีวิธีลัด เหตุผลเพราะว่าวิธีแบบยาวๆเนี่ยคุณครูทุกโรงเรียน จะสอบเก็บคะแนน คุณครูทุกเรียนจะสอบเก็บคะแนน คุณครูทุกเรียนจะสอบเก็บคะแนน แต่ถ้าน้องเป็นแต่วิธียาวๆ น้องทำวิธีลัดไม่เป็นมันก็คงจะเสียเวลามากเลยครับน้องมาก วิธีลัดจึงเหมาะสำหรับทำข้อสอบแบบตัวเลือกก็คือแบบช้อยนั่นเอง ข้อสอบแบบตัวเลือก น้องจึงสมควรทำเป็นทั้งสองวิธีครับทั้งแบบยาวๆและแบบลัด เดี๋ยวพี่จะสอนแบบยาวๆก่อน สอนเสร็จหนึ่งข้อพี่จะสอนวิธีลัดให้น้อง น้องๆครับเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งเป็นยังไงแบบยาวๆนักคณิตศาสตร์เขาทำกันยังไง ข้อหนึ่งครับ โจทย์คือทำ หนึ่งจุดสามแปด สามแปด ซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับ น้องครับ หนึ่งจุดสามแปด สามแปด ซ้ำนั้น เวลาเขาคิดเนี่ยเขาจะนิยมคิดเฉพาะทศนิยมก่อน ส่วนเลขหนึ่งนั้นเดี๋ยวพอเราทำจุดสามแปดสามแปดซ้ำเนี่ยให้เป็นเศษส่วนได้แล้วเราก็แค่เติมเลขหนึ่งลงไปข้างหน้าก็จบละ น้องครับนักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะสมมุติให้ไอตัวที่เป็นทศนิยมเนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่ง โดยเรื่องนี้เนี่ยตัวแปรที่เขาจะชอบสมมุติให้เป็นเนี่ย หนังสือทุกเล่มเลย ชอบสมมุติให้เป็น n ไม่รู้ทำไมแต่เรื่องนี้ชอบเป็น n นะครับน้องครับอ่าสมมุติเลยครับให้ ตัวแปร n นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดสามแปด ซ้ำไอ้ ศูนย์จุดสามแปดสามแปด ซ้ำเนี่ยมันหมายถึง ศูนย์จุดสามแปด สามแปด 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 ไปเรื่อยๆถูกไหม อ่า แล้วเขาจะตั้งชื่อมัน ต่อไปนี้เป็นต้นไปถ้าน้องเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ อ่านว่าสมการที่หนึ่ง พี่ขอเรียกมันว่าสารที่หนึ่ง เรียกเพื่อ อ้างอิงง่าย เรียกเพื่อ อธิบายให้น้องฟังง่ายนี่คือสมการที่หนึ่ง น้องๆครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ จะเอาสิบเอาร้อยเอาพันเอาหมื่นเอาแสนเนี่ยคูณเข้าไป แต่พี่จะคูณเข้าไปยังไง พี่จะสังเกตยังไงน้องฟังนะครับแบบนี้เนี่ยพี่ขอเรียกมันว่าทศนิยมที่ซ้ำทุกตัวเห็นไหมตัวนี้ก็ซ้ำตัวนี้ก็ซ้ำน้องครับถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่เป็นทศนิยมซ้ำทุกตัวเนี่ย ให้น้องดูว่ามันซ้ำกี่ตัวถ้าเกิดซ้ำหนึ่งตัวให้คูณด้วยสิบ ถ้าเกิดซ้ำสองตัวให้คูณด้วยหนึ่งร้อยถ้าเกิดซ้ำสามตัวให้คูณด้วยหนึ่งพันและถ้าเกิดซ้ำสี่ตัวให้คูณด้วยหนึ่งหมื่นโอเคนะครับในที่นี้มันซ้ำสองตัวให้คูณด้วยหนึ่งร้อย แต่น้องเรียนแล้วนะครับในเรื่องสมการว่ามันจะเท่ากับสมการเดิมเมื่อคูณด้วยหนึ่งร้อยทั้งสองข้างของสมการ สมการที่หนึ่งคูณด้วยหนึ่งร้อย เครื่องหมายนี้ เรียกว่าเครื่องหมายเซมิโคลอนในวิชาคอมพิวเตอร์ในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยให้น้องอ่านว่าจะได้ สมการที่หนึ่งคูณด้วยหนึ่งร้อยจะได้ จะได้อะไร ให้น้องเอาหนึ่งร้อยไปคูณทั้งสองข้างของสมการ น้องครับหนึ่งร้อยคูณ n ได้หนึ่งร้อย n น้องครับหนึ่งร้อยคูณด้านขวา การที่พี่เอาหนึ่งร้อยคูณทางขวาเนี่ยน้องเรียนแล้วนะการเอาสิบเอาร้อยเอาพัน เอาหมื่นเอาแสนเนี่ย ไปคูณทศนิยมเนี่ยน้องๆชอบพูดว่าการเลื่อนจุดถูกไหมอ่าถ้าคูณด้วยร้อยเนี่ยเลื่อนจุดกี่ครั้ง สองครั้งหนึ่งสอง ตอนนี้จุดมาอยู่หลังเลขแปดนะ พอพี่คูณด้วยร้อยทั้งซ้ายและขวา มันจึงออกมาเป็นสามสิบแปดจุดสามแปด สามแปด สามแปดไปเรื่อยๆเรียกว่าสมการที่สองครับ น้องๆครับเท่นี้น้องจึงเอาดูนะเท่นี้เนี่ยนักคณิตศาสตร์เขาแก้ปัญหาตรงนี้ เขาจะกำจัดไอ้ตัวนี้ออกไป น้องครับนี่จะเป็นความรู้ใหม่ของน้อง น้องเอาจำนวนที่เท่ากันไปบวกทั้งสองข้างลบทั้งสองข้างคูณทั้งสองข้างหารทั้งสองข้างเนี่ย นี่คือเรื่องสมการตอนม หนึ่ง กับป หก ตั้งแต่นี้ไปน้องรู้ด้วยนะว่า สมการนะสองสมการเอามาลบกันได้ด้วยนะ เอาสองสมการมาลบกันได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลบให้น้องดู นะครับวันนี้น้องจะเห็นตัวอย่างประมาณสองสามข้อนะ น้องครับเดี๋ยวพี่จะเอาสารที่สองตั้งแล้วลบด้วยสารที่หนึ่ง การลบกันของสมการนี้เป็นยังไง ถ้าพี่เขียนว่าสารที่สองลบด้วยสารที่หนึ่งให้น้องเอาด้านซ้ายของสมการที่สองเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยด้านซ้ายของสารที่หนึ่ง มันก็จะกลายเป็นด้านซ้ายของสารที่สองคือ หนึ่งร้อย n ลบด้วยด้านซ้ายของสารที่หนึ่งก็คือ n เดียว แล้วน้องก็จับมาเท่ากับเอาด้านขวาของสารที่สองเป็นตัวตั้ง นี่แหละครับคือการเอาสมการมาลบกัน ให้น้องเอาด้านขวาของสารที่สอง ซึ่งก็คือ สามสิบแปด จุดสามแปด สามแปด สามแปด ไปเรื่อยๆเป็นตัวตั้ง แล้วลบกับด้านขวาของสารที่หนึ่ง ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสามแปด สามแปด สามแปด ไปเรื่อยๆ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมนักคณิตศาสตร์จึงต้องเอาสมการมาลบกัน คืออย่างนี้ครับเขาพยายามจะกำจัดไอ้ตัวนี้ได้ครับน้องกำจัดตัวนี้ได้ครับ น้องครับพี่ขอทบทวนนิดนึงน้องเรียนแล้วเรื่องการลบทศนิยมตอนม สี่ ม ห้า หลักการลบทศนิยมก็คือต้องตั้งจุดให้ตรงกัน สามสิบแปดจุดสามแปด สามแปด สามแปด ไปเรื่อยๆเป็นตัวตั้ง ลบด้วย ศูนย์จุดสามแปด สามแปด สามแปด ไปเรื่อยๆ น้องครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นจุดสามแปด สามแปด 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 ไปเรื่อยๆน่ะ มันจะลบกัน หมดไปครับ มันจะเหลือสามสิบแปดครับน้องโอ้โหเห็นยัง นักคณิตศาสตร์ที่คิดหลักการแก้ตรงนี้ออกมาเก่งมากไม่ใช่พี่นะพี่ไม่คิดพี่แค่เอาความรู้ของเขามาสอนพี่ไม่เก่ง เขาเก่งมาก เขาโอ้โหดูดิโอ้มอยยังไงเอามาลบกันหมดไป แล้วเราก็เรียนแล้วว่า หนึ่งร้อย n ลบ n นั้นเหลือกี่ n เก่งมาก หนึ่งร้อย n ลบ n เหลือ เก้าสิบเก้า n น้องจึงได้ความรู้ออกมาว่า n จึงเท่ากับย้ายข้าง เก้าสิบเก้า n เท่ากับเศษ สามสิบแปด ส่วน เก้าสิบเก้า แต่ n คืออะไร แต่ n ของเราคือส่วนที่เป็นทศนิยมซ้ำของข้อนี้ใช่หรือไม่ ส่วนที่เป็นทศนิยมซ้ำของข้อนี้คือ ศูนย์จุดสามแปด สามแปด สามแปด ไปเรื่อยๆอ๋อแสดงว่าไอ้จุดสามแปดสามแปดซ้ำเนี่ยมันคือเศษสามแปดส่วนเก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือ หนึ่งจุดสามแปด สามแปด ซ้ำ จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งเศษสามสิบแปดส่วนอะไร เก้าสิบเก้า ต่อไปนี้ก่อนที่พี่จะสอนข้อต่อไป พี่ขอสอนวิธีลัดก่อน ว่าวิธีลัด ทำยังไง โอเคนะครับวิธีลัดพร้อม ไม่ยากครับน้อง เมื่อไหร่ที่น้องเจอทศนิยมที่ซ้ำทุกตัวเนี่ย ถ้าซ้ำตัวหนึ่งก็ส่วนด้วยเก้าตัวหนึ่ง ถ้าซ้ำสองตัวแบบข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ส่วนด้วยเก้าสองตัวครับ ถ้าเกิดซ้ำสามตัวก็ส่วนด้วยเก้าสามตัว ถ้าเกิดซ้ำสี่ตัวก็ส่วนด้วยเก้าสี่ตัวไม่มีอะไรมาก เป็นตัว example เช่น น้องครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ซ้ำครับ มันก็คืออะไรนี่ครับเศษเจ็ดส่วนอะไรเก้านี่คือวิธีลัด เฮ้ยพี่ทำไมไม่สอนวิธีลัดตั้งนานแล้วอ่ะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่ยาวๆครูสอบเก็บคะแนน ถ้าน้องเป็นแต่วิธีลัด น้องไม่ได้เกรดสี่แต่ถ้าน้องเป็นทั้งสองวิธีเดี๋ยวน้องได้เกรดสี่ โอเคนะเข้าใจยังสามจุดเจ็ดหก เจ็ดหกซ้ำตอบเท่าไหร่น้อง นำหน้าด้วยสามเลยสามเศษอะไรเจ็ดสิบหกส่วนได้อะไรเก้าสิบเก้า ตัวอย่างเพิ่มเติมลบสามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดซ้ำเท่ากับอะไรเนาะลบสามสิบเอ็ดเศษอะไรสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดส่วนอะไรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก่งมากครับ